คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาซัดแล้วก็มาโซ้ยที่ถนนคนเดินต่างๆของปักกิ่งเชี่ยวเหมินนะฮะหนานหลูกู่เซียงนะฮะ ต้มผ้าคีริ้วเขาได้มิชลินแบบ 4-5 ปีซ้อนติดต่อกันเลย
รู้ว่าทำไมคนถึงต่อแถวได้ยาวขนาดเนี้ย
กินก็ได้แต่ไม่กินก็ดี
แต่ว่าต้องให้หนูเป่า
ตัวเสี่ยหลงเปาเนี่ยพิเศษคือเขาจะทำขนาดใหญ่มากๆนะ
โอ้เต็มไปหมดเลย
ซอสอร่อยมากปลาหมึกต้องสดนะถึงทำแบบนี้ได้ทุกคนเคยซื้ออะไรแล้วยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรไหม
เพราะอร่อย
ร้านนี้เขาถือว่าเป็นร้านแรกของปักกิ่งนะฮะ
อันนี้ถูกปากเลย
อุ้ยทุกตลาดเราจะต้องไปลองกินนะฮะแกะ
ถ้าแซ่บอย่างนี้ถูกใจถึงเครื่อง
มาครับทุกคนและนี่คือคลิปกินนะฮะที่ปักกิ่งนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศจีนนะฮะและคลิปนี้เราจะพาทุกคนมาซัดแล้วก็มาโซ้ยกันที่ถนนคนเดินต่างๆของจีนนะฮะและตอนนี้เราอยู่ที่ถนนแรกนะครับที่ถนนเชี่ยวเหมินนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นถนนที่เป็นของกินยาวมากๆนะทุกคนซึ่งตัวตลาดนี้นะครับเขาจะเป็นตลาดที่มีร้านค้าอยู่สองข้างทางให้เราได้เดินช้อปปิ้งกันตลาดนี้จะดูเป็นตลาดยุคใหม่นะแต่ว่าตัวอาคารบ้านเรือนของถนนเชี่ยนเหมินเนี่ยเขาก็จะทำให้มันเข้ากับบรรยากาศจีนแบบโบราณนะทุกคนข้างหลังแม่ตรงนี้เป็น Starbucks สาขาที่ผมว่าจีนมากๆเลย
เอาไปค่ะทุกคนค่ะไปเดินดูอะไรอร่อยๆทานข้างในกันไปเร็วนี่นะมากับแม่เร็ว
ลาไป let's go
เข้ามาที่เนี่ยนะถังหูลู่นี่คือเรียกว่าเกลื่อนเมืองเลยแต่ว่าที่แปลกใหม่สำหรับไอซ์ก็คือได้เห็นน้ำตาลเป่าเป็นรูปสัตว์รูปอะไรเหมือนน้ำตาลป้านบ้านเราอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะ
อยากกินน้ำตาลเปล่าค่ะ
ชิมเลยไหม
เอาเลยไหมคะคุณพ่ออนุญาตไหมโอเคไป
ชิมเอาค่ะ
Come here
แต่ว่าต้องให้หนูเป่า เรามาร้านไหนคนเต็มทุกร้านเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นบอกลูกค้าทุกคนนะฮะใครเข้าช่องนี้คนเต็มตลอดนะจ๊ะ อันนี้ได้อะไรมาเขาเรียกว่าอะไรคะ
ได้หมู
หนูกินหมูได้ลงคอเหรอหมูทำเองกับปากเลยนะ
ไปของชิ้นแรกอุ้ย
อุ้ย
<laughs> ขอเลียนหน่อยเลียนหน่อยได้ไหมมันจะหวานไหม ไปต่อกันไป
อันนี้น่าทานมากเลยอ่ะเป็นเหมือนแบบเป็นแป้งเป็นแบบซาลาเปาอะไรเงี้ยแต่เขามีไส้เหมือนหมูเหมือนอะไรอย่างงี้เลยนะเดี๋ยวลองชิมดูแล้วกันนะพ่อเนาะ
โอเค
โอเคได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวยืนกินกับเพื่อนหน่อยอันนี้เขาเหมือนครัวซองเลยอ่ะเป็นแผ่นแบบริ้วๆอะไรอย่างเงี้ยทุกคนขนมปังก้อนนี้นะคะ15 หยวนนะคะทุกคน มันเป็นเนื้อรวนแล้วก็ใส่ผักแล้วก็ใส่แบบพริกไทย
หน้าตามันจะคล้ายๆกับกะหรี่ปั๊บอะ ข้างในมันน่าจะเป็นเนื้อสับนะแล้วก็เป็นไส้แบบนี้ กินก็ได้ แต่ไม่กินก็ดี <laughs> ไปต่อ เดินข้ามถนนมาเจอเฉินหลงตัวจริงทุกคนที่จีนไม่ใช่ อันนี้มาดามทุสโซนะทุกคน ในถนนนี้มีมาดามทุสโซด้วยแล้วก็แน่นอนซูเปอร์สตาร์ก็ต้องระดับเฉินหลงนะที่นี่มีสองคนมีเฉินหลงแล้วก็นั่นใครอ่ะข้างๆชื่ออะไรนะคนนี้ก็ดังอยู่นะ คือตัวถนนนี้มันยาวมากนะทุกคนใครอยากหาของกินนะ ที่เป็นแบบ streetfood หรือเป็นร้านเนี่ยมีร้านเป็นร้อยร้านเลยนะทุกคนที่สำคัญเขาบอกว่ามันยังสร้างต่อไปอีกนะ ยังไม่เสร็จเลยนะ มีแบบต่อไปอีกเรื่อยๆทุกคนกินอะไรดีอ่ะของกินเยอะเกิน แล้วก็ร้านเป็ดที่เรากินเมื่อคลิปที่แล้วนะเขามีสาขาที่เชียนเหมินด้วยนะฮะก็หน้าตาทางเข้าจะเป็นแบบนี้นะฮะซึ่งใครที่มาแถวนี้อาจจะกินสาขานี้ก็ได้นะฮะซึ่งมันมีทั่วปักกิ่งเลยแต่กินร้านเนี้ยคนต่อคิวยาวมากเลยอะแต่ยังไม่รู้เลยว่าเขาขายอะไร แต่เราเป็นประเภทไทยมุงอยู่แล้วไงเหมือนจะเป็นแบบเป็ดปักกิ่งแล้วห่อแป้งนะทุกคนหน้าตาดีมากเขาได้มิชลินแบบ 4-5 ปีซ้อนติดต่อกันเลย
สรุปนะคะต้านไม่ไหวเห็นคนต่อแถวเยอะแบงก์ก็เลยบอกให้ไอ้มาต่อแถวคืออยากลองอ่ะอยากรู้ว่าทำไมถึงได้มิชลินตั้ง4 ปีใช่ป่ะแล้วทำไมคนถึงต่อแถวได้ยาวขนาดเนี้ยเอาสักหน่อยจะได้รู้ว่าแบบเอ้ยถูกปากเราหรือเปล่าคือเพิ่งรู้ว่าเราสามารถซื้อหน้าร้านได้เลยแบบไม่ต้องทานในร้านก็ได้คนที่เขาต่อแถวกันนะคะทุกคนคือคนที่เขาทานในร้านนะคะแล้วก็ระบบการเข้าร้านนี่ก็ค่อนข้างเร็วนะคะไม่ได้ยืนรอนานแต่ว่าเพิ่งเห็นตอนที่จะถึงคิวตัวเองว่า take away ได้โอ้โหยืนต่อแถวตั้งนาน
ฮะอันนี้เป็นต้มผ้าคีริ้วที่แบบว่าเป็นซุปนะฮะของจีนนะ
โอเค
ซึ่งอันเนี้ยเขาเป็นร้านที่ขายผ้าคีริ้วแล้วก็ดังพอสมควรเลยนะ มาทุกคน โอ้ย ตกกระจายตอนนี้เราก็ต้องเสียงดังสู้แข่งกับเขาหน่อยเพราะว่าที่นี่เขาก็จะเป็นตลาดนะ อันนี้เป็นผ้าคีริ้วที่แบบดูดีมากที่นี่ผ้าคีริ้วเขาจะไม่ขัดสีนะทุกคนเป็นสีดำนิดนึงเนาะ รสชาติเผ็ดออกแนวไปทางพริกเผา เขาจะมีความเข้มข้นอ่ะ คือบ้านเราถ้าเป็นต้มแบบผ้าคีริ้วอย่างเงี้ยมันจะเป็นน้ำใส ถึงจะเผ็ดก็ตามก็จะเป็นน้ำใสเนาะ แต่นี่คือน้ำมันจะค่อนข้างข้นเหมือนต้มยำ เหมือนต้มยำน้ำข้นเลยแม่ดูดิ
ชิมตามพ่อแบงค์เขาบ้างนี่นะคะแล้วที่เราเห็นเนี่ยเขามีวุ้นเส้นด้วยนะคะทุกคน อร่อยเฮ้ยรสชาติมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นพ่อแบงค์ตัวผ้าคีริ้วนี่คือกัดขาดเลยนะ เส้นอะไรไม่รู้อะหนึบมากเลยอะโดยรวมแล้วถือว่าโอเคควรลอง
ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะจืดแล้วมันจะมันๆอย่างเดียวหรือเปล่า ปรากฏว่ามันมีรสชาตินะทุกคน แล้วก็ไม่ต้องปรุงเลย ถ้าเป็นบ้านเราอาจจะต้องปรุงเนาะพวกแบบต้มๆเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อร่อย เข้ามาอีกร้านหนึ่งนะ ร้านนี้เขาจะเป็นร้านเสี่ยวหลงเปานะ ซึ่งเราเคยเห็นร้านประมาณนี้ที่ไต้หวันนะฮะ ใครยังไม่ดูคลิปไต้หวันก็ไปดูนะ มันจะมีร้านแบบนี้เหมือนกัน ตัวเสี่ยวหลงเปาเนี่ยเขาทำข้างในเป็นไส้ปู แต่ว่าความพิเศษคือเขาจะทำขนาดใหญ่มากๆนะ ปกติเราจะต้องหยิบกินเสี่ยวหลงเปาทีละลูกทีละลูก อันนี้คือทำเป็น portion ใหญ่มาก คือปกติเราจะต้องใช้ตะเกียบเนาะ แต่อันนี้เป็นมิติใหม่ใช้หลอดกินทุกคน หลอดเขาเขียนว่าซุปร้อน ค่อยๆกินเด้อเขาเขียนภาษาไทยเลยนะ
ภาษาไทยเหรอ
ภาษาไทยก็บ้าแล้ว วิธีการกินนะฮะเราก็เอาด้านแหลมๆนี่จุ่มลงไป เป่าก่อนนะ เป่าไม่ได้ทำไงถึงจะกินได้กินเลยแล้วกัน อร่อยเลยอร่อยแบบอร่อยเลย
เหมือนอะไร
น้ำซุป
กุ้ง
มันเป็นปูอยู่ข้างในนิลา
จริงๆแล้วมันเป็นปู
แล้วก็มีน้ำซุปอยู่ข้างในอร่อยไหม
อร่อย
คือข้างในเขาจะมีปูอยู่เนาะแต่ว่าเราก็ดูดน้ำซุปชิมไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเราก็ค่อยเอาตะเกียบอะมาคีบกินให้แม่ชิมก่อนดีกว่ามันกำลังร้อน
น้ำซุปแบบหวานมากกว่าจะถึงปูต้องเจอแป้งก่อนนะทุกคน หวานมากแม่เนี่ยอู้ ปูเต็มไปหมดเลยปูแล้วก็ต้องมีเนื้อหมูด้วยแน่เลยไอ้ว่าเนี่ยปูหมูไข่เนี่ยโหน่ากินมาก คือกินได้อร่อยเลยคิวไม่เยอะด้วย
ผมบ้างชิม อร่อยทุกอย่างเลยน้ำซุปก็หวานตัวปูก็แบบว่าหอมๆนะอร่อยเลยร้านนี้ราคาตกอันละ30หยวนนะฮะได้เยอะอยู่อิ่มอยู่อ่ะถ้าเกิดกินคนเดียวก็อิ่มอยู่อันหนึ่งอ่ะ แล้วก็ข้างๆกันทุกคนเขาจะมีเป็นทางเข้าเล็กๆเป็นต่อเข้าไปนะฮะตรงนี้ซอยนี้ก็คนเยอะมากเราเห็นใครเดินเข้าไปเยอะๆไม่ได้เราจะเดินตามเข้าไปนะเข้าไปดูกันว่าซอยนี้มีสตรีทฟู้ดอะไรกินอีกฮะไป
กินชูโรสค่ะ อร่อย
เจอร้านปลาหมึกอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคนมีปลาหมึกมีทั้งหนวดมีทั้งเป็นตัวนะคะเห็นแล้วมันน่าทานมากๆเลย
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ตัวใหญ่มากอยากกินมากแต่ซอสเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นซอสแบบเผ็ดๆเดี๋ยวลองชิมดูโอ้ยเห็นแล้วมันอยากกินมากเลยมันนึกถึงซีฟู้ดบ้านเรามากๆเลยสั่งมาแล้วได้มาแล้วนะคะแบบโรยพริกด้วยนะคะ
แม่กินเป็นไงลูกใช้ได้ปะ
ใช้ได้ค่ะ
คล้ายๆหม่าล่าอร่อยทานได้แล้วก็ไม่เผ็ดด้วยปลาหมึกกรอบมากทุกคนแล้วก็สดมากๆอร่อยมากน้ำลายดิดเลย อะไรอะแบงค์ไปเอาไปโดยที่ไม่บอกเลย
ไม่เหลือหนวดให้กินเลยกินหนวดคำเดียวหมดเลยนะฮะ โอ้ซอสอร่อยมาก
คือมันกัดแล้วมันขาดเลย
กัดแล้วขาดเลยเห็นป่ะทุกคนปลาหมึกต้องสดนะคือถ้าแบบนี้ได้ปากเลอะมากเลยตอนนี้ ทุกคนเคยซื้ออะไรแล้วยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรไหม <laughs> สีสันมันแบบดึงดูดมาให้กินอ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะว่าสีมันน่ารักมากเหมือนจะเป็นมันปะ
ใช่ไอคิดว่ามันน่าจะเป็นมันกับเผือก
เราไปร้านไหนร้านนั้นคนเยอะตลอด เหมือนจะเป็นเผือกแต่ก็ไม่ใช่ มันคือขนมหวานข้างนอกมันจะหวานเพราะเขาราดน้ำตาลเชื่อมมา
ไอคิดว่าน่าจะเป็น ข้าวเหนียว
เหนียวเหรอ
เพราะอร่อยขนมหวาน
เออมันอร่อยเลย
ไปถามมาแล้วเขาบอกว่ามันเป็นเค้กแต่ฉันเนี่ยคือผู้ชิมนี่เธอมันคือข้าวเหนียว
แต่เขาบอกว่าเป็นเค้ก
ข้าวเหนียว
กุ้ย
วิ่งว่ากลัวของพ่อแบงค์ <laughs> ใครรู้บอกเลยนะ
ไปกัน
เขามีขนมโบราณเหมือนบ้านเราด้วยนะคะ
มีอะไรคุ้นๆไหม
ลูกอมนกแก้วเหรอ คล้ายๆกัน
เออคล้ายๆอะเนาะ
กินอะไรคะ
ลาเทียวค่ะ
ลาเทียว
อาเถียวพูดอะไรครับ
เป็นหมาล่าไหมอ๋อ
หม่าล่า
คือในตลาดเนี่ยทุกคนนอกจากเรื่องของกินแล้วนะมาเดินดูบรรยากาศอ่ะคือเขาทำบรรยากาศสองข้างทางสวยมากๆนะมีแบบโคมไฟมองไปรอบๆเห็นเหมือนแบบการตกแต่งแบบจีนสองข้างทางนะก็เพลินแล้วทุกคนเดินไปกินไปชิลมากตลาดนี้ มาครับทุกคนระดับ iBank Diary ไปตลาดเดียวไม่พอครับต้องมาอีกหนึ่งตลาดครับตลาดนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่ง streetfood ของปักกิ่งนะฮะชื่อว่า Nanluoguxiang นะฮะเป็นทางเดินยาว1กิโลนะข้างในมีร้านรวงเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปกินกันในนี้เนี่ยจะมีร้านจาจังเหมี่ยงดังๆนะฮะที่ต้องมากินที่ปักกิ่งด้วยเดี๋ยวเข้าไปกันครับ มาทุกคนได้เข้ามาในร้านแล้วครับร้านนี้ชื่อว่า Fang Zhuan Chang นะฮะเป็นร้านขายจาจังเหมี่ยงนะที่ขายอยู่ในตลาดนี้ด้วยนะครับแต่จริงๆแล้วมีอีกหลายสาขาเลยนะฮะซึ่งร้านนี้เขาถือว่าเป็นร้านแรกของปักกิ่งนะฮะเป็นร้าน original นะมาลองชิมกันร้านนี้ได้มิชลินเยอะเหมือนกันแล้วก็มีเครื่องเคียงให้เลือกเยอะมากผมว่ามันคล้ายๆกับเส้นจาจังเหมี่ยงของเกาหลีก็จะมีเป็นน้ำซอสดำๆอย่างเงี้ยให้เราลงไปคลุกนะฮะขอชิมก่อนแล้วกัน
ค่ะ มีซอส
เข้มข้นมากมันจะออกเค็มๆแม่ลองชิมก่อน
อ่ะ อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทเลยเทเลย
เทเลยนะใส่หมดเลยเดี๋ยวมันจืด คลุกเสร็จเรียบร้อยใช่ป่ะเราก็จะมีผักอยู่ตรงหน้าให้เลือกใครชอบผักอะไรก็ลองใส่ลงไปชิมดูนะว่ากินด้วยกันแล้วมันเข้ากันไหมนะกลัวไม่เข้มข้น เอาออกมาอีกเส้นแบบดูเหนียวนุ่มมากทุกคนแล้วร้านนี้คนเยอะมากนะร้านนี้เรามาเวลาประมาณ2 ทุ่มนะคนเต็มร้านเลยดูจากขนาดแล้วมันสามารถกินคนเดียวหมดก็ได้นะฮะถ้าเกิดมาแบบหิวๆนะระหว่างที่รอแม่ไอ้คลุกอ่ะจะเล่าให้ฟังว่าร้านทุกร้านน่ะที่เราไปเนี่ยจะสามารถใช้ Alipay ในการสแกนสั่งเมนูต่างๆแล้วก็ให้ Alipay เนี่ยแปลภาษาเป็นภาษาอังกฤษได้ด้วยนะครับแล้วก็จ่ายในแอปนั้นเลยคือเราแทบจะไม่ต้องคุยกับพนักงานเลยมาถึงแล้วก็สแกนบาร์โค้ดที่โต๊ะแล้วก็สั่งกินได้เลยนะคือตอนนี้จีนแทบจะเป็นสังคมไร้เงินสดแบบเรียกว่า 100% แล้วอ่ะมานี่เราแทบไม่ได้ใช้เงินสดเลยทุกคนโอ้ยแม่น่ากินมากพอใส่เครื่องแล้วมันจะดูดีขึ้นนะสีสันมันจะดูดีขึ้นมาลองชิมกันนะฮะจริงๆเขามีผักเยอะเลยแต่ว่าแม่ไอซ์มีผักที่แม่ไอซ์ไม่กินหลายอย่างแม่เลยใส่แค่นี้นะ รสชาติไงฮะ
จืดอ่ะ
อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไอ้อาจจะทานแบบนี้ไม่เป็นก็ได้มั้งแม่อาจจะทานถูกปากกว่าแม่มากกว่า
ทำไมแม่กินจืดอ่ะ
นั่นสิ
ทำไมพ่อกินเค็มมากเลยอ่ะ
เอาเลยเอาเลยพ่อทานเลยน่าจะถูกปากพ่อ
แม่น่าจะคลุกไม่ทั่วมากกว่าเมื่อกี้เนี่ยเส้นมันจะเป็นแบบนี้แล้วมันก็จะแบบเหนียวมากซอสเขาจะออกเค็มนำนะทุกคนแล้วก็ตัวเส้นเนี่ยจะเป็นเส้นแบบเส้นใหญ่นะฮะ สำหรับผมนะรสชาตินะเข้มข้นใครชอบกินแบบบะหมี่แห้งมันจะเหมือนบะหมี่แห้งที่ใส่ซีอิ๊วดำแบบ
แต่อันนี้จะมีความเค็มและความขมนิดนึง
เข้มๆผมนะขอใส่ผักตามสูตรเขาไปด้วย หิวๆมาลองได้นะร้านเนี้ยผมว่ารสชาติเข้มข้นอร่อยดี อันนี้เป็นซุปที่แบบเป็นครอกเก้อะ
ในนี้ก็มีชีสนะคะแล้วก็มีเต้าหู้
น้ำซุปนี้รสชาติมันเป็นไงแม่
อร่อยอันนี้ถูกปากเลย
คือแม่ไอ้อะจะเป็นคนไม่ค่อยกินอาหารจีนนะเพราะฉะนั้นแบบว่าก็จะชินกับกินอะไรที่มันรสชาติใกล้เคียงบ้านเรานิดนึงนะอันนี้น่าจะรสชาติใกล้เคียงบ้านเราไหมเหมือนน้ำซุปแบบ
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว
ซุปก๋วยเตี๋ยวบ้านเราปะ
หอมหอมเลย
มันต้องกินคู่กันอ่ะนะ
เอาเหรอ
แต่ลองดูนะ อันนี้มาลองได้นะผมว่าอร่อยดี
อันนี้ก็เป็นขนมอะไรนะพ่อแบงค์
เป็นขนมอัลมอนด์เต้าหู้ครับหน้าตาเขาจะทำเป็นแบบ
บัว
ดอกบัวอุ้ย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 
โอ๊ย โอ๊ยแบงค์ นี่เป็นพุดดิ้งนอกอันนี้นะคะไอตัวเนี้ยไอพ่อแบงค์บอกว่าอันนี้น่าจะเป็นอัลมอนด์อันนี้ก็เป็นเต้าหู้ของหวานแล้วกินของหวานกันเดี๋ยวพ่อแบงค์กินของคาวไปพุดดิ้งอันนี้อร่อยมาก
โอ้อร่อยมาก ตัดอันนี้มากินด้วยได้ไหมอ่ะแกรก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 มันกินได้ปะวะ อุ้ย อะไรครับเนี่ยอ๋อมันเป็นอัลมอนด์ทุกคนลองชิมด้วยกันดูมันควรจะกินด้วยกันแบบนี้นะฮะ ก็ อร่อยแบบชอบเลย ไปที่เราไปกันต่อครับ คือในตลาดเนี้ยทุกคนของกินน่ะเขาเป็น street food จริงนะแต่ว่าข้อดีของที่จีนที่ปักกิ่งเนี่ยคือเขาจัดระเบียบตัว
ค่ะ
streetfood ได้ดีมากๆเลยคือเขาไม่ได้ให้คนน่ะมาขายที่ริมถนนข้างทางแล้วเขาให้คนน่ะเข้าไปอยู่ในตึกเข้าไปอยู่ในร้านให้มันดูสะอาดมากขึ้นนะแต่ก็ยังมีร้านให้เลือกซื้อเยอะแยะมากมายอยู่นอกจากของกินแล้วนะก็จะมีเป็นของช้อปปิ้งเล็กๆน้อยๆด้วย
ใช่เล็กๆน้อยๆแบบให้เราเดินดูจริงๆแล้วว่าเพลินตาดีนะคะทุกคนแล้วก็ของทานเนี่ยก็มีให้เลือกทานเยอะแยะหลากหลายเลยตลาดเนี้ยจะมีของของเด็กค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยร้านตัวการ์ตูนร้านขายของเล่นร้านขนมอะไรอย่างเงี้ยโซนตลาดเนี้ยค่อนข้างเยอะอ๋ออันนี้เหมือนเกมปาเป้าเหรอ
ยิงเป็ดไงยิงเป็ด หลายคนรู้อยู่แล้วทุกตลาดเราจะต้องไปลองกินนะฮะแกะเสียบไม้ย่างนะและตลาดนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะข้างในเขามีเป็นแบบขาทั้งขาเลยอ่ะห้อยใหญ่มากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาลองชิมกันสักหน่อยว่าอร่อยไหมวันฉุย อร่อย
ล่าสุดไปกินมาที่เกาหลีเป็นไงแต่อันนี้
อันนี้อร่อยกว่าเกาหลี
จริงเหรอ
อันนี้เขาชอบมากกว่าเนื้อนุ่มกว่าเขาปรุงรสชาติอร่อยอ่ะเนี่ย
ตรงมันเลยค่ะ
เผ็ดไหม
หอม นุ่มอ่ะไม่เหนียวเลย มันอีก อ๋อถ้าแซ่บอย่างเงี้ยถูกใจถึงเครื่องถึงเครื่อง
เอ๊ะชิ้นใหญ่สะใจ ไปต่อเนื้ออีกป่ะ
เดินเลยจากร้านแกะนะคะร้านนี้นะคะเป็นเค้กทุเรียนเหมือนพุดดิ้งทุเรียนคือเดินผ่านหน้าร้านนี่คือกลิ่นนี่คือแบบกระหน่ำมากทุเรียนนี่คือแบบกลิ่นนี่คือแบบของแท้นะคะ
คือคนจีนอ่ะเขาชอบกินทุเรียนมากใช่ไหมยิ่งโดยเฉพาะทุเรียนที่มาจากไทยเนาะ
อืม เออ
แล้วก็มันทำเป็นขนมเป็นอะไรเงี้ยแล้วขนมนี่ก็คือมีทุกอย่างเลยเค้กทุเรียนสี่เหลี่ยมที่เป็นลูกเต๋าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ เทียม โมจิหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
โมจิทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วร้านไข่อย่างเงี้ยน่ารักมากไข่เยอะมาก
ขนมไข่อะขนมไข่เยอะแยะไปหมดของช้อปปิ้งพวกครีมพวกอะไรก็มีด้วยนะคะทุกคนก็คือไอคิดว่าเส้นเนี้ยมาช้อปปิ้งได้ไม่เบื่อมันไม่ได้มีเฉพาะอาหารอย่างเดียวอะอย่างที่บอกไปคือมันมีหลากหลายมากๆเลยก็แวะมาใครมาปักกิ่งก็แวะมาตลาดนี้ด้วยนะจ๊ะ
กินอะไรฮะ
กินถังหูลูกค่ะ กินข้าวมาเยอะแล้ว ล้างคอหน่อยล้างปากหน่อยด้วยของหวาน
ทุกคนเห็นรูปนี้ไหมคือรูปนี้มันเป็นรูปแบบว่าคุณลุงปั่นจักรยานแล้วก็ขายถังหูลู่นะที่จีนเนี่ยมีคนแบบปั่นจักรยานขายแบบนี้จริงๆนะซึ่งจริงๆแล้ววิธีการขายคือคลาสสิกมากอะเนาะ
ถังหูลู่เนี่ยมีสองประเภทเลยนะพ่อแบงค์
แบบไหนฮะ
ถ้าโชคดีก็คือกรอบอร่อย แต่ถ้าเกิดพลาดพลาดหน่อยก็อาจจะเป็นเหนียวหนึบ
อันนี้
ลองดู
อุ้ยกรอบเลยดังปุ๊บเลย
อร่อยมาก
นี่ลาชิมโอ้ ใหญ่กว่าปากอันนี้ลายอันเล็กอันเล็กอันเล็กขอจะกินอันเล็ก
ไม่กินลำบากอะลูก กินไปกัน
อร่อยมากเลยจ้า
ล้างคออิ่มแล้วอร่อยแล้ว
มาครับทุกคนสรุปกันนะฮะก็ 2 ตลาดนะที่พวกเราพาไปนะก็จริงๆก็มีของกินที่ใกล้เคียงกันนะใครแบบใกล้กับตลาดไหนนะครับก็สามารถไปตลาดนั้นได้เลยนะครับทั้งเช่นเหมินนะฮะหรือว่าจะเป็นตลาดนี้ก็ได้นะฮะสามารถไปได้ทั้งคู่เลยแบบมีของกินเยอะแล้วก็มีร้านขายของเยอะมากๆเลยครับ
สำหรับไอ้นะคะชอบทั้งสองตลาดเพราะว่าแต่ละตลาดอะไลฟ์สไตล์ต่างกันมากเลยทุกคน
ซึ่งตลาดเนี้ยก็จะดูวัยรุ่นกว่ามีคาเฟ่มีร้านเหล้าให้เดินเล่นในตอนกลางวันด้วยนะฮะใครที่แบบอยากหาคาเฟ่เดินตอนกลางวันก็มาเดินแถวย่านนี้ก็ได้นะครับที่มีเป็นคาเฟ่ที่ขึ้นไปบนชั้น2นะถ่ายรูปสวยมากเลยทุกคนสำหรับคลิปกินนะฮะที่ปักกิ่งของเราก็จบแล้วนะจริงๆแล้วนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปที่2ของปักกิ่งนะฮะใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับย้อนกลับไปดูคลิปปักกิ่งที่เป็นคลิปเที่ยวของพวกเราด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะฮะใครที่เป็นแฟนช่อง iBank Diary นะครับอย่าลืมรอติดตามนะว่าคลิปต่อไปพวกเราจะพาทุกคนไปตะลุยกิน streetfood ที่ประเทศไหนต่อนะครับผม
อานิล่า
ไปก่อนนะคะพี่
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฝากกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แค่นี้แหละฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย